สวัสดีครับ ผมป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์ 2015 นะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมนะครับ Kawasaki Z400 ABS SE นะครับ สีเทาดำแดงรุ่นปีผลิตปี 2019 จดทะเบียนปี 2019 ตรงรุ่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันเลยครับ ก็คันนี้นะครับ สภาพเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ก็มีชิลกับกันลมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ผมขอนำเสนอในราคาเร้าใจเลยนะครับ 109,000 บาทนะครับ 109,000 บาทได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ คันนี้ที่สำคัญเลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง0 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าทำสัญญาผ่านแล้วสามารถรับรถได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์ 2015 อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจอยากจะออกรถนะครับ เอกสารที่จะต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ทางร้านเราก็เช็คระบบไฟเช็คระบบเครื่องยนต์ให้ทุกจุดแล้วนะครับ สมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเลขไมล์คันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ใช้งานอยู่หลักพันกว่าโลนะครับ อยู่ที่ 6,000 กว่าโลนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้พร้อมๆกันนะครับ ถ้าชอบรถสวยสภาพดีอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ